งาน
กูไม่เคยสุ่มได้เลยเนี่ย โอ้โห มึงเอามาทำไม ไอไอไอ GM ไอ GM ถ้ามึงดูอยู่นะ กูถามจริงเลย ไอสองเฮียเนี่ยมันยังแลกอะไรได้อีกเหรอ แล้วไอ้ควยเนี่ยมันทำควยอะไรได้ มึงเลิกให้แพทแดงเหอะ มึงให้แพทแดง มึงให้โกกูเหอะเฮียนี่กูไปลง TikTok นะ เอาไปลงเลย มึงเอา มึงเอาไปแลกอะไร ฮะ มึงอะไร แลกบัตรเข้างานดู Pro League หรือไง ฮะ ฮะ มันแลกควยอะไรได้บ้าง มึงติดขี้เกียจกันไง ขาย skin สุ่ม skin ไม่เคยเปลี่ยนแพ็กเกจข้างในเลย ฮะ ฮะ ดีไซน์แต่ skin ไม่เคยคิด ว่ามันต้องเปลี่ยนบ้าง คนที่เขาเกลือเขาได้ควยอะไรกลับมา เขาได้อะไร เขาได้อะไร เขาได้อะไร